เราเคยได้ยินนะที่เขาบอกว่าคนประเภทหนึ่งอ่ะเขาจะสามัคคีกันตอนปล้นแล้วมาทะเลาะกันตอนแบ่งสมบัติผมเชื่อว่าเป็นแบบนี้เกินขั้นของแก้วที่ร้าวแล้วแต่ถ้าเกิดมองแล้วว่าถ้าแตกไปเนี่ยไม่ได้อะไรเลยทั้งคู่ก็เป็นไปได้ที่จะ เตี้ยอุ้มค่อมกันไปแบบนี้อยู่กันผีเน่าโลงผุพากันไปแบบนี้เป็นไปได้ เราเคยได้ยินนะที่เขาบอกว่าคนประเภทหนึ่งอ่ะเขาจะสามัคคีกันตอนปล้นแล้วมาทะเลาะกันตอนแบ่งสมบัติ ผมเชื่อว่าเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่บอกว่ารักกันดีก็ถูกครึ่งหนึ่งคนที่บอกแตกกันแล้วก็ถูกอีกครึ่งหนึ่งคือในบางมุมที่สมประโยชน์ก็จะรักกันดีบางมุมที่ไม่สมประโยชน์ก็จะแย่งกันก็จะทะเลาะกันผมมองลักษณะนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่จะก้าวไปสู่ lose lose situation ก็คือการที่เสียทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนลงเรือลำเดียวกัน ถ้าเกิดคนนึงไปเจาะท้องเรือหรือว่าไปโคลงเรือให้ล่ม ก็จมน้ำทั้งคู่เขาจะไม่ทำถ้าไปถึงแล้วเนี่ยเขาก็จะหา position ของตัวเองที่ดีที่สุดบนเรือลำนั้นอาจจะอยากเป็นนายท้ายอยากเป็นคนกุมพวงมาลัยอยากนั่งหัวเรือแล้วแต่ว่าใครอยากอยู่ตรงไหนตรงนั้นน่ะคือสิ่งที่เขาจะขัดแย้งกันแต่ว่าความขัดแย้งเหล่านี้มันมีสะสมเหมือนคนพัฒนาการของคนที่ทะเลาะกันนะครับพอเริ่มทะเลาะกันจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในที่สุดมันก็กลายเป็นการ บาดหมางแตกแยกกันในที่สุด ประชาคมโลกก็เหมือนกันก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วเกิดสงครามมันก็เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ ใน stage ที่เกินขั้นของแก้วที่ร้าวแล้วเกินขั้นของแก้วที่ร้าวแล้วมีโอกาสที่ จะไปด้วยกันไม่ได้แต่ถ้าเกิดมองแล้วว่าถ้าแตกไปเนี่ยไม่ได้อะไรเลยทั้งคู่ก็เป็นไปได้ที่จะ เตี้ยอุ้มค่อมกันไปแบบนี้อยู่กันผีเน่าโลงผุพากันไปแบบนี้เป็นไปได้ ผมว่าเขาไปไกลเกินความฝันนะเพราะทุกวันนี้ดูแกเหมือนอะดรีนาลีนหลั่งนะแบบคุณดูกระชุ่มกระชวยใส่กางเกงยีนลงพื้นที่จากที่เห็นก้มกราบแล้วก็ตะแคงลงไปเหมือนอะไรอะแมลงที่ถูกจับหงายท้องเงี้ยกลายเป็นว่าโอ้โหกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมงลงพื้นที่กันเธอไปที่ฉันไปที่ก็คือ balance กันแล้วก็ เหมือนพยายามที่จะช่วงชิง scene กันอะไรเงี้ยก็ให้เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า มันถึงจุดที่ไปไกลเกินกว่าคำว่าฝันละ ผมว่าพลังงานสะสมของทหารณเวลานี้ยังไม่เพียงพอคืออ่อนแรงลงเพราะว่าเขาใช้ไปเยอะคือใช้ไปเนี่ยกินตัวไปเยอะมากจนกระทั่งตอนนี้ความรู้สึกของประชาชนเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่าทหารเคียงข้างและทำประโยชน์เพื่อประชาชนณเวลานี้จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทำอะไรโดยที่ ไม่มีกระแสมวลชนรองรับเนี่ยน่า จะต้องคิดให้เยอะน่าจะต้องคิดให้เยอะแล้วก็เราเคยพูดกันมาตลอดว่าโลกทุกวันนี้มันไม่มีหรอกการรัฐประหารเราคิดงี้มาตั้งแต่ปี49แล้วบิ๊กบังก็รัฐประหาร เรามาคิดตอนลุงตู่ก็รัฐประหารอีกอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นในวงรอบ8ปี10ปีแถวๆนี้อยู่แล้วผมเชื่อว่า โดยวงรอบณขณะนี้เนี่ยถ้าดู timing เนี่ยมันอาจจะใช่ว่าอาจจะเกิดผลต่อไปเพราะครั้งสุดท้ายก็ปี57ใช่ไหมครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับประเทศไทยนะซึ่งในวงรอบมันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้มันแตกต่างกันตรงที่ เขายังครองอำนาจอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการครองอำนาจอันนี้เนี่ยมันทำให้เขาเปลืองตัวไปเยอะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ จะทำโดยที่ไม่มีไฟเขียวจากผู้ใหญ่ในรัฐบาลจากคนที่กุมหน้าปัจจุบันอยู่ที่จะทำเพื่อจะมาแย่งกันเนี่ยผมว่าโอกาสน้อยมาก ก็คือกลับมาเป็นประชาธิปไตยแบบที่ประเทศเราเป็นนะก็คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแบบที่ผ่านมาถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทุกอย่างก็ จะไปได้แต่ว่าถ้าเกิดคิดว่า เป็นเล่นใต้กฎนี้แต่มีเงื่อนไขซึ่งข้อแรกโผล่มาเลยเนี่ยว่าพลเอกประยุทธ์ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีก2ปีแบบเนี้ย มันก็ไม่สามารถจะเดินได้เพราะว่าพอถึงเวลาเลือกตั้งเนี่ย one man one vote คนทุกคนเท่ากันหมดอะ ตัวพลเอกประยุทธ์เองไปหย่อนบัตรตัวเองก็ได้แค่เสียงหนึ่งประชาชน ชาวบ้าน รากหญ้าที่แทบจะไม่มีอันจะกินแล้วเนี่ยออกไปเลือกตั้งไปโหวตก็ได้แค่เสียงหนึ่งแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยประยุทธ์ยังมีเสียงของสวอีก250คนที่จะมาหนุนตัวเอง แต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันต้องผ่านอะไรอีกเยอะแล้วถึงเวลาฝ่ายประชาธิปไตยได้คะแนนไป 70% 80% ของสภาเนี่ย คุณจะมาเป็นนายกได้ยังไง ผมว่าแบ็คเขาดีมากๆเงินก็น่าจะถึงมากๆแต่ว่าตัวบุคคลที่อยู่ข้างในอ่ะมันยัง question mark อยู่นะหมายความว่าคนที่ไปเนี่ยคือการเมืองมันไม่ใช่แบบคุณปุ๊บแล้วคุณก็ได้เลยอย่างเงี้ยเอ้ยเงินพร้อมกระแสพร้อมเราได้พร้อมอะไรเงี้ยพอผมมันไม่ใช่มันอย่างผมมาทำไทยสร้างไทยอย่างเงี้ยคุณหญิงสุดารัตน์อย่างเงี้ยโอ้โหลงไปเจอพื้นที่ลงไปเจอประชาชนอะไรเยอะ คือความนิยมมาก็ยังแบบก็ยังแบบ ยังเขี่ยๆอยู่ยังไม่ได้แบบปรุดปลาดเลยอะไรเงี้ยก็คือคนก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเหมือนมันต้อง มีแบรนด์ มีอะไรอ่ะมีโลโก้ที่ประทับว่า คนเชื่อถือได้อะไรเงี้ยมาจัดคอนเสิร์ตบริษัทนี้มาจัดกิจกรรมอีเวนต์เข้าไปในห้างขายของอันนี้จะเจอสินค้าแบบนี้อะไรเงี้ยคือมันต้องมีแบรนด์ตรงนั้นด้วยเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องสร้างแบรนด์ก่อนเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าเอ้ยอำนาจพร้อมมีคนหนุนที่มีอาวุธปืนเพียบพร้อมมีเงินสนับสนุนเต็มที่ นายทุนยอมมาจ่ายแต่ว่าตัวที่จะชูว่าจะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องเติมอยู่นี่บอกโจทย์เลยนะคือเขาก็จะรู้เลยว่าโจทย์เขาบกพร่องตรงนี้สิ่งที่เขาต้องเติมไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้